จิตสำนึกของพระคริสต์ ยินดีต้อนรับผู้ฟังที่รัก คุณกำลังเข้าสู่ฤดูกาลที่หลากหลาย ของโลกเฉลิมฉลอง การประสูติของอาจารย์พระเยซู สิ่งสำคัญคือ ต้องจำไว้ว่า เรื่องราวคริสต์มาสเป็นเรื่องราวของทุกคน ไม่ใช่แค่เรื่องราวของชายคนเดียว พระคริสต์ แสงสว่างแห่งจิตสำนึกทางจิตวิญญาณ สามารถบังเกิดในจิตสำนึกที่ว่างเปล่า ความมั่นคงของอัตตาส่วนตัว และความเชื่อที่มีพื้นฐานอยู่บนความเป็นคู่ การแยกจากกันและพลังสองประการ เนื่องจากสภาวะจิตสำนึกนี้เต็มแล้ว ความถี่ที่สูงกว่าของตัวตนที่แท้จริง จึงไม่สามารถไหลเวียนได้ ไม่มีที่ว่างในที่นั้น วันแรกๆของการเดินทางทางจิตวิญญาณที่จริงใจทุกครั้ง มักจะรวมถึงช่วงเวลาของความพ่ายแพ้ส่วนบุคคล และปัญหาต่างๆที่อาจปรากฏทางกาย วาจา ใจ หรือแม้แต่จิตวิญญาณก็ได้ เนื่องจากความถี่ที่สูงกว่าของจิตสำนึกของพระคริสต์ไม่สามารถสอดคล้องกับจิตสำนึกที่เต็มไปด้วยพลังงานสะท้อนที่ต่ำกว่าอยู่แล้ว การเคลียร์จึงมักจะทำหน้าที่ในการรื้อระบบความเชื่อสามมิติของผู้แสวงหา นี่คือความหมายของค่ำคืนอันมืดมิดของจิตวิญญาณ ช่วงเวลานี้อาจเจ็บปวดอย่างยิ่ง เมื่อผู้แสวงหาเฝ้าดูความเชื่อมากมาย ที่เขาหรือเธอได้สร้างชีวิตไว้ บนความพังทลาย อย่างไรก็ตาม มันจะเป็นเพียงชั่วคราวเสมอ หากไม่มีการต่อต้าน เพราะเมื่อแนวคิดที่ผิดเกี่ยวกับบางสิ่งบางอย่าง ถูกกำจัดออกไป ความเป็นจริงของสิ่งนั้นก็สามารถเริ่มปรากฏให้เห็นได้ การกำจัดสิ่งที่เก่าและเท็จออกไปนั้น เป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการก้าวไปสู่ขั้นตอนต่อไปของการเดินทางเชิงวิวัฒนาการ ทุกคนประสบกับกระบวนการเคลียร์ส่วนตัว โดยขึ้นอยู่กับสภาวะจิตสำนึกและพลังงานที่จำเป็นในการเคลียร์ อย่ารู้สึกว่าตัวเองล้มเหลว หากดูเหมือนนรกในชีวิตจะพังทลายลง พิจารณาทุกประสบการณ์โดยไม่คำนึงถึงความยากลำบากหรือการทำลายล้าง เป็นการสำเร็จการศึกษา เพราะประสบการณ์เหล่านี้ช่วยให้คุณหลุดพ้นจากสภาวะจิตสำนึกที่คุณมีมากเกินไป พลังงานจำนวนมากที่ถูกล้างในขณะนี้ถูกเพิ่มเข้ามาตลอดช่วงชีวิต และได้มั่นคงในระบบความเชื่อของคุณ ทำให้ยากต่อการปลดปล่อย เนื่องจากเป็นที่คุ้นเคย แม้ว่าจะได้รับการยอมรับว่าเป็นพลังงานเก่าก็ตาม ปล่อยให้กระบวนการที่รัก วางใจเสมอว่าตัวตนที่สูงขึ้นของคุณ คุณที่ไม่เคยลืมความเป็นหนึ่งเดียว มีหน้าที่รับผิดชอบ และไม่ใช่ความรู้สึกอัตตาส่วนตัวของคุณ ที่เชื่อว่าจะต้องทำสิ่งนี้หรือสิ่งนั้น เพื่อที่จะเป็นจิตวิญญาณ คุณสามารถอ่านหนังสือ ชั้นเรียน และกิจกรรมทั้งหมดที่คุณรู้สึกว่าจำเป็นต้องทำ เพื่อพัฒนาให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น จนกลายเป็นใคร และสิ่งที่คุณรู้ว่าตอนนี้คุณเป็นใคร แต่ตัวตนที่สูงกว่าเป็นตัวกำหนดความพร้อมของคุณ ตลอดจนประสบการณ์ที่อาจจำเป็น เพื่อพาคุณไปที่นั่น อาจดูเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นในการแสวงหา การตระหนักรู้ที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น แต่จงรู้ไว้ว่า ทันทีที่คุณพร้อม และเริ่มค้นหาความจริงอย่างมีสติ คุณได้ระบุความตั้งใจที่จะพัฒนาทางจิตวิญญาณ โดยรู้ตัวหรือไม่รู้ตัว ณ จุดนี้ รถไฟออกจากสถานี และไม่หยุดจนกว่าจะถึงจุดหมายปลายทาง แม้ว่าจะมีจุดจอดและกระแทกระหว่างทาง หรือตัดสินใจว่า
จะลงรถ
กิจกรรมจิตวิญญาณ ภายนอกบ่งบอก นี่คือความแตกต่างระหว่างอภิปรัชญาและศาสนาที่เป็นระบบ การแยกจากกัน และเวทมนต์ความเป็นหนึ่งเดียวกัน งานของคุณคือการพักผ่อน โดยตระหนักถึงความเป็นหนึ่งเดียวกัน ไว้วางใจว่าคุณได้รับการนำทางในทุกช่วงเวลา และยอมรับให้กระบวนการเกิดขึ้น ปลดปล่อยแนวคิดทั้งหมดว่าจิตวิญญาณคืออะไร และต้องมีลักษณะอย่างไร ละทิ้งความเชื่อที่เหลืออยู่ ซึ่งได้มาจากรูปของนักบุญที่ปกคลุมไปด้วยแสง และมองไปในท้องฟ้า เพื่อส่งเสริมแนวคิดว่าพวกเขาดีกว่า ศักดิ์สิทธิ์กว่า และใกล้ชิดกับพระเจ้ามากกว่าคุณ ถึงเวลาที่จะไปต่อจากนักเทศน์ ผู้เชี่ยวชาญ บทความ และแม้แต่ช่องทางที่บอกคุณว่า คุณด้อยกว่า และต้องได้รับความรอด ไม่มีใครสามารถหลีกเลี่ยงการดึงภายในอย่างต่อเนื่อง ไปสู่การรับรู้ที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น แม้ว่าจะอยู่ในระดับสามมิติก็ตาม ในฐานะปัจเจกบุคคลของจิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ ทุกคนจะถูกดึงดูดให้สัมผัสประสบการณ์ความสมบูรณ์ของตัวเองอีกครั้งโดยอัตโนมัติ และจะแสวงหามันให้สอดคล้องกับสภาวะจิตสำนึกของตน แม้แต่ฆาตกรก็ยังเชื่อว่าเขากำลังทำให้ชีวิตของเขาสมบูรณ์ยิ่งขึ้น ด้วยการกระทำของเขาเอง ทุกคนได้รับการเลี้ยงดูและบำรุงรักษาตนเองอยู่แล้ว สมบูรณ์และครบถ้วน มีเหตุและผล อุดมสมบูรณ์ ฉลาด สามัคคี และไม่มีที่สิ้นสุด เป็นต้น แต่ความหนาแน่นและผลจากการสะกดจิตของการอยู่ในพลังงานสามมิติ ขัดขวางการรับรู้นี้จากคนส่วนใหญ่ การเดินทางเชิงวิวัฒนาการนั้น ไม่มีอะไรมากไปกว่า กระบวนการในการหลีกหนีจากเส้นทางของคุณเอง และปล่อยให้คุณสมบัติที่มีอยู่แล้วของแหล่งกำเนิด พระเจ้าจิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ ไหลไปสู่การแสดงออก เรื่องราวของคริสต์มาส ความไว้วางใจมักเป็นเรื่องยาก เพราะมนุษย์ถูกโปรแกรมให้เชื่อจากการพลัดพรากจากกันไปตลอดชีวิต เกือบทุกคนเกิดมาเต็มไปด้วยพลังแห่งความกลัว ความไม่ไว้วางใจ และการพลัดพรากจากกัน ทำให้พวกเขารู้สึกไม่ไว้วางใจโดยอัตโนมัติตลอดชีวิต เมื่อใช้ชีวิตอยู่ในพลังงานสามมิติ ถือเป็นความฉลาดใช้ได้จริงและจำเป็นที่จะไม่ไว้วางใจ และตั้งคำถามกับสถานการณ์และบุคคล แต่ในขณะเดียวกัน ในฐานะบุคคลที่ตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ สิ่งสำคัญคือต้องจำไว้ว่า ความกลัวและความไม่ไว้วางใจ เป็นมุมมองของพลังงานการแยกจากกัน พลังงานสามมิติ นั่นไม่ใช่เรื่องง่าย และไม่ใช่สำหรับคนใจเสาะ ซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไม คุณที่มีการพัฒนาทางจิตวิญญาณ จึงถือว่าแข็งแกร่ง และกล้าหาญพอที่จะเป็นส่วนหนึ่ง และมีส่วนร่วมในกระบวนการเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ของโลก ไม่ใช่ทุกคนที่อยากจะอยู่บนโลกในเวลานี้ ไม่ได้รับอนุญาตให้มา คุณมาเพื่อขจัดพลังงานเก่าที่เหลืออยู่ทั้งหมดสำหรับตัวคุณเองและสำหรับโลก และโดยการกระทำเช่นนั้น ได้ยกระดับจิตสำนึกโดยรวมของโลก ไปสู่ระดับใหม่และสูงขึ้น คุณกำลังทำมัน การเดินทางจะง่ายขึ้นเมื่อสัมภาระเก่าที่ถือมายาวนานและสะดวกสบายขึ้น ปัญหาที่เคยคิดว่าสำคัญเริ่มรู้สึกว่าไม่สำคัญ คุณเริ่มละทิ้งสิ่งที่ควรทำและไม่ควรทำ สิ่งถูกและผิด สิ่งที่ควรทำและไม่ต้องทำ บาปและไม่บาป ความดีและความชั่ว กฎเกณฑ์ที่คุณได้รับการสอนในเรื่องความเป็นคู่ การแยกจากกันและพลังทั้งสองเริ่มพังทลายลง และคุณค้นพบว่าชีวิตจะง่ายขึ้นเมื่อคุณสอดคล้องกับความเป็นจริง คุณพบว่าหากไม่มีสติสัมปชัญญะ คุณจะเข้าใจ อดทน มีความรัก และมีความเมตตามากขึ้น เนื่องจากคุณได้ขจัดอุปสรรคออกไป และเปิดประตูสู่จิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ของคุณเอง ปล่อยให้ทั้งหมดทั้งมวลไหลไปตามคุณ สิ่งต่างๆ เหตุการณ์ ผู้คน วิธีแก้ปัญหา และสถานการณ์ที่สมหวัง และอยู่ในระดับสูง เริ่มปรากฏขึ้นโดยไม่คาดคิด สิ่งที่คุณไม่สามารถขอได้ เพราะคุณไม่รู้เกี่ยวกับสิ่งเหล่านั้น การบรรลุผลคือธรรมชาติที่แท้จริงของตนเอง คุณเป็นเสมอมา และจะเป็นพระเจ้าฝ่ายวิญญาณเสมอ แม้ว่าจะมีการปรากฏที่ตรงกันข้าม ทั้งในปัจจุบันหรือในอดีตก็ตาม พวกเรากลุ่มอาร์คทูเรียน